สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน มื้อนี้สาวตุ๊กตาก็ออกมาหน้านะจ้า บ่สำบายเป็นหวัด <laughs> เสียงออกเมือบๆนี่พาชมบรรยากาศอยู่หน้านะจ้า มื้อนี้เกียหมูแล้วแล้วก็สิเข้าเมียหาผักกะเดาเนาะจ้า ไปเลาะไอ้อยู่เขื่อนเนาะจ้ะ เขื่อนบ้านสาวตุ๊กตาต้นผักสะเดาหลายหลาย เดี๋ยวสิไปส่องเบิ่งเนาะว่ามันมีหมากไป มันมีดอกให้เก็บไปจ้ะ ก็เลยรีบมาเกี่ยหมูตะเวนเนาะจ้ะ บรรยากาศบ่ค่อยสบายเป็นหวัด ย่างก็เมื่อยจ้ะ มีหมาน้อยนำ เพิ่งเอาหมาน้อยมาเลี้ยงเนาะจ้า บ่ได้ถ่ายคลิปโดนคักแล้วจ้ะ เพิ่งจะกลับมาถ่าย คายากนำปีใหม่แล้วก็บ่สบายนำจ้ะ โอ้ยชาดำ ชาดำอิ่มข้าวแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไก่ ไอ้กำลังฟักอีกสองแม่นะจ้า โอ้ยหมากับของแข็งของขาอยู่ ย่างกับบ่ได้ได้แล่น้ำก้น ย่านเหยียบเนาะจ้า ย่างแห้งบ่ได้ อืม ทีนี้มันก็เริ่มใหญ่แล้วจ้า สาวตุ๊กตาสิไปเบิ่งอีกสอง มันบ่ฮู้สุก แล้วมื้ออื่นค่อยสิเก็บเอาเนาะ บิดเอาไปปาดกินสุกจ้า เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไข่ มื้อนี้ไข่จักฟอง เดี๋ยวเพิ่นก็สิแมบแล้วจ้า ปกติแม่แรกเพิ่นได้สิบสามหน่วยเนาะจ้ะ เดี๋ยวนี้เข้าไปเบิ่งกันว่าเพิ่นสิได้จักหน่วย แล้วก็สิเข้าเมียหาผักกะเดาเลยจ้า สองสี่หกแปดเก้าแล้ว อันนี้ก็คู่ก็พังหมดแล้วจ้ะ สองสี่หกแปดมึงไก่ไข่ตัวนี้มักมาไข่ป่นกับหมู สองสี่หกแปด ไก่ไข่เฮาก็เอาไว้ตั้งหากมันจ้ะ นี่ นี่แหละจ้า สาวตุ๊กตากะสิเขาเมียแล้วนะจ้า เดี๋ยวสิไปถ่ายบรรยากาศอยู่หนองนะจ้ะ หนองบ้านสาวตุ๊กตาให้เบิ่ง ตอนนี้เฮาก็อยู่บ้านสวนเฮาจ้า สิเขาเมียในบ้านนะจ้ะ โอ้ยจ้า มันย้อนแสง เอา โอ้ย เสือกย้อนแสง
ตกลงนี่วะเฮา
เอาแล้วแต่
ลงหลุมแหม
มาเฮียนแม่เกกับหกตัวละเนาะ
มันบ่มีคนอยู่แหม
นี่บ่ล่ะชมพู่ต้นที่สิเอา
ทันได้เป็น
บ่แม่นมีแต่ต้นเดียวต้นลำไยสวยบ่
เอิ้นเลามาเลาจั่งได้แล้ว โอ้มันมีแต่ยอดมันทันได้โป่ง
มันมาอยู่
ขี่อ้อมไปก่อนต้นเราจั่งไปหาเลาเบิ่งต้นมีคลิปนำ
เออ
ไปเที่ยวเราไปเอากกพู้น
ตอนถ้าเอาต้นนี้ได้เนาะ
นี่ นี่นี่
ถ้าได้เป็น
กกนี่
อ่า
ไปคนอยู่
มีต้นเดียวที่เป็น
แม่น มีแต่ดอกบักงิ้ว
โอ้มันกำลังอันนี้ชมพู่มันทันได้แก่พุ่น
มันมีแต่แตก
แต่ว่ามันหลายอยู่เออมันทันได้เป็นดอก
มีแต่ยอด บรรยากาศบรรยากาศบ่สูบน้ำเด้อ
สาปลาบ่ เมาน้องเมา เมาให้
อ้าวกกนี่
ชมพู่
อิหยังเกาะ
อิหยังก็ ถอนเขียวให้แน่หมอถอนเขียวแน่
หาค้อนค้อนปอนไว้แน่เด้อมาแลกสิมาจัดการกับ
ปาดปลาไหม
ค้อนปอนกับดอกตะปูค้อนกรีด
ลิขิตปลาว่อนต้มตามต้มตามนี่พุ่น
กกนี่แหมกกนี่คือหลายแท้
เอาต้น ผักกระเดาต้นนี้แซ่บบ่ ป้าจอดมันก่อน
โอ้ยหลายๆให้สิเอาจั่งใดเอา
แม่ ดกดกเอาจอดมันก่อน เอามันสิเอาอย่างหยัง
แม่นละมึง
จ้าขี่อ้อมหนองอยู่
ชีวิตบ่
หาเลาะเบิ่งต้น
มันว่าโลก บ่แม่น
ไปยัง ฮะ
มันเป็นอีหลี
บัวแม่นบ่นี่ ของหน้าของตา
คือผมหักแท้โอ๊ยผม
อันได้มี มันสิมีต้นเดียวที่มันแกงแต่ว่าเราเฮ็ดยายน้อมก็แซ่บเด้
นี่เด้ กกนี่ก็พ่อมันหลายมันไม่คนกิน แม่นกูยำคักแน่
เลาะเบิ่งเลาะเบิ่งจ้า
ผมลำคัก
ผักกระเดากินก็ลาบเป็ดไปเอาเป็ดเพิ่นยังขาวมาล้าง
แม่ก็เอาของกูกับถุงมา
<laughs> เบิ่งกับกูกับถุงบักใหญ่หนึ่งติยายสวยก็ว่าอ้าวเด็กน้อยหมู่นี้สูขี่อ้อมไปอ้อมมาให้ ฟังอยู่ก็มีนะจ๊ะ ต้นแค่หน้าหลายหลายแค่ปลาแค่หน้า ไปอาลา <laughs>
มีใจถูกไปเลยเนาะ
เตรียมตาอีกแล้วจ้ามาทางเก่าอีกแล้วถึงแล้ว
อันใช่ลูกนะพ่อเอ้ยโอ้เขาตั้งมันนี่ล่ะ มันเป็นทั้งหนาเด้
ขึ้นคล่องคักผู้ขึ้นพูนพูน
บอกเขาไทยกับสารต่าง
<coughs> บรรยากาศ
เขาเฮ็ดพ่อกินอยู่ไม่แง่นี่เฮ็ดดีเขามีนิ่มบ่
ซิมเบิ่งไปนี่ว่ามันแซ่บนะ
เฮ้ยผมข่อยก็กินกาแฟนี่
อ๋อ ชมพู่เอ้ยเหยียบงานใหญ่ในเด้อ
คัน มันผ้าลั่นกับยาว่าง
นี่จ้า
ดิน ร้านใหญ่เก่งเนาะ อย่ามาถ่ายอะไรพวกอิน
ผักกระเดาแซ่บ
บ่ได้บ่โต
<laughs> ชมพู่ยิ้มใส่
ป้าจัดการมัน
<laughs> ยิ้มใส่ก่อนเอาว่าชมพู่วิวงามงามบางคนได้ผัก
มันจะกินวะ เออย่างเว้ยย่างมันแรกเราขายในตลาด
ผักสะเดาแล้วเพิ่นสิชวนกันไปซื้อลาบงัวมากินแลง โอ้ยเนาะ
ผู้ขึ้นก็ขึ้นไป
ผู้ขึ้นก็ขึ้นเก็บกันบัดนี้จ้า
ป้ามันหลายป้า มดแดงมันไปใส่
อืมงามๆเลยจ้า สิปิดคลิปแล้วนะจ้ามันสิเก็บสะเดาแล้ว อืมบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาตอนนี้เฮาก็มาฮอดเรือนแล้วจ้าพอดีสาวตุ๊กตา บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งต่อเนาะจ้า ไออันนี้เหลือจากที่เฮาไอ้แบ่งพี่น้องเนาะจ้าแบ่งให้น้าให้อาเนาะจ้า นี่สาวตุ๊กตาก็จะมามัด แบบนี้เลยจ้ากำละคาบเนาะจ้าแบบสิลวกอัดฟรีซไว้จ้าไว้ถ้ากินโดนๆเนาะ แต่จั่งใดเฮาก็สิไปเก็บมาไว้อีกเนาะจ้าเพราะมันเป็นที่สาสาธารณะเนาะจ้าไผเอาก็ได้เพิ่นบ่ว่า นี่ถ้ากินกับลาบเป็ดเนาะจ้ากับลาบงัว คลิปนี้สาวตุ๊กตาก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าสวัสดีจ้า